นี่เป็นโจทย์
ได้เท่าไหร่คะ
ในวิชาสังคมศึกษานะครับ
2,506 ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า
2,506 ใช่ไหมคะ
คณิตศาสตร์นะครับ
ไหนลองคิดให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ
อยู่ใน ทุกวิชาเลยนะครับ เช่นเดียวกับภาษาไทย
คิดด้านนี้เลย
นะครับ ภาษาไทยก็อยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เยอะมากนะครับพวกโจทย์วิเคราะห์ อันนี้ก็เหมือนโจทย์วิเคราะห์นะครับเป็นสังคมศึกษา แต่ให้นักเรียนมาคิดคำนวณเกี่ยวกับการ บอกปีพศและคศนะครับ โจทย์ก่อนหน้านี้จะเป็น
2,561 ลบด้วย 500 ลบด้วย 35 คืออายุของ
ปีพศ เกิดก่อน
พ่อสมชาย
ปีคศ
อันนี้ตั้งเลขตรงไหมคะ
เป็นจำนวนกี่ปีนะครับ แล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึงเรื่องของการคำนวณ อายุ ของ คุณพ่อของสมชาย นะครับ ว่า ถ้าปีนี้อายุ
นักเรียนดูเพื่อนด้วยนะคะว่าตั้งเลขถูกหรือเปล่า
35 ปี นะครับพ่อของสมชายจะเกิดปีพศอะไร และเกิดปีคศอะไรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์อยู่ใน เกือบทุกวิชานะครับผม
11 ลบ 5